สองสาม
สวัสดีครับอ๋อการโอทีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีนะครับผมวันนี้
เสียงที่
เจมส์สุนะครับผมมากับ location ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับผมเป็น
จงสุ
คุณสุ
สถานที่ถ่ายงานใหม่ของดูมันดิ
คุณสุ
ก็คือบ้านบันนี้ที่คุณครับผมตบมือ ครับผมวันนี้ก็จะมาทัวร์บ้านสี่ไร่อีกเหมือนเดิมไม่ใช่
โป๊กเกอร์ก็ได้ โอ้อ๋อว่าแล้วทำไม
ไม่ใช่นะครับวันนี้ก็คือเจมส์จะมาทำคอนเทนต์กับพี่เนทนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะทำคอน
ไอ้วิดีโอของ นั่นน่ะเป็นบ้านพี่เน็ต
อะไร
ว่าถ่ายที่บ้านพี่เน็ต
เทนต์อะไรดีตอนนี้คือมีเยอะมาก
อื
นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว
ม
อะไร
เชิญเจ้าของบ้าน
วิดีโอพี่ซีกับน้องนิวอ่ะ
เจ้าของสี่ไร่คืนนี้ก่อนนะครับพี่เนทมานี่แล้ว
อุ้ย ตบหัวน้องดังแปะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับว่าไงครับผมวันนี้
สวัสดีครับ
ไม่เราทำ Q&A กันไปแล้วแต่ตอนนี้คือเรา
อืม
FaceTime กัน
ใช่ครับคือจะมาทำอีกที่นี่
ใช่
หรออะ
แต่จริงๆก็คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบอาจจะ
ใส่เสื้อ
ทำแบบใหม่
เออหล่อขึ้นปะเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปคิดกันอีกรอบก่อนโอเค
ได้ครับยังไม่คิดมา
โดนสดเลยเมื่อกี้ไม่ทัน
เริ่มสดเลย เริ่มสดเลย
โอเคเดี๋ยวไปคิดก่อน
ได้ครับ
ครับผม
แต่ว่า
ว่า
สาวอะไรอ่ะ
อะไร เหมือนจะมีไม่มี
ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราไปคิดกัน
ว่าจะไม่ออกก่อนนะ
เออ
ขอโทษนะคะ
ได้ครับผมไป
กูกล้าสุดเลย
กูใกล้สุดแล้ว
แต่ว่าพี่เนทจะทำได้หรือเปล่า
เจมขอมาทำไมพี่จะทำไม่ได้แล้วครับ
เน็ตหล่อมากนะ
โอ้ย
ทุกคนดูนะเนี่ยเห็นไหมนี่คือตอนแล้วนี่พี่รู้ไหมว่าแบบพี่ต๊อเจมจนแบบจนเจมเริ่มชินแล้ว
เอ้ยชินจริงเปล่า
เจมเป็นไง สู้นะตอนเนี้ย
ไม่เขินนะครับ
ใช่ผมแบบ
มาถ้าอยากให้เขินก็ พัฒนาความสัมพันธ์ดีครับ
อะไร
อืม
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พัฒนาอะไรหรอเขาไม่แล้ว
อย่าเพิ่งรำ หยุดก่อน
<laughs> เออหรอพัฒนา relationship ขึ้นไปดีครับแต่ว่าปากบอกไม่เขินนะครับแต่การทำทุกคนลองสังเกตดูนะครับ
ก็ตอนแรกเป็นพี่น้องก่อนพอว่าพัฒนาก็แบบเป็นพี่น้องที่สนิทกันไง
พี่น้องที่สนิทกันอ๋อพี่น้องที่สนิทแล้วก็ไงต่อ ก็คือพี่น้องที่สนิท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 ไปเรื่อยๆนะครับผม ครับอ่ะถามอะไรครับเอ๊ะ
เนี่ย
กล้าไปไหมอ่ะ
ไปเราไปต่อ
อ่ะไปไปไป
ไปพี่เนทนำเหมือนเดิมพี่เนท
โอเค
เราทำท่านั้นห้ามยิ้มนะคะคลิปนี้
อยากเล่นกับอโนนะจับ อยากเล่นกับอโนนะจับหน่อย
มียิ้มเลย
โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนหลังบ้านของพี่เนทเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ
ส่วนหลังบ้าน
สวน
โอ้ย
ครับผมเกมที่เราคิดไว้นะครับผมก็จะเป็นเกม
โห
โอ้ย
เจมได้เงินไปใช่มาจาก
น้องเจมส์แทบจะกลืนไปกับแสงแล้ว
คอมเมนต์ที่เขาบอกว่า Q&A แบบไม่เห็นหน้ากันเลยอยากให้แบบเห็นแบบตัว
ยิ่งอยู่แสงยิ่งสว่าง
เออดูพี่เน
ต่อตัวกันบ้าง
น้องขาวมาก
ทโดนแสงดิ
ถามตัวต่อตัวบ้างก็
พี่เน็ตก็อยู่เฉยๆหน่อยค่ะ
ตอนนี้ถ้าเปิด Q&A แบบ
เออเอ
โอ
ธรรมดาก็จะ
้
อ
ย
แป๊บนึงแสงแรงจังแสงแดดมันแยงตา
ดูคนดีครับ
สายตาที่แยงใจเอาไม่ฟังใครพูดจบวะ
น้องเขาเล่นมุกครับ
โอเคครับเรามาย้ายที่ก่อนก็จะเป็นแบบว่าเจมถาม10ข้อ
ไม่ต่างจาก
อืม
พี่เนทถาม10ข้ออ๋อคือแต่การถามของเราอ่ะถ้าเผื่อเป็นในเจมอ่ะเราจะมีคำแบบบางคำถามที่เราไม่กล้าถาม
ตอนไปเดทกันเลยนะ ความสัมพันธ์เนี่ย
อืม
เน็ตหล่อมากเลยนะ
เพราะฉะนั้นเราจะ สวมหัวโขน
บอกเหลียวหล่อมาก
เน็ตหล่อมากเลย
โอเค
เป็นนักข่าวงั้นเดี๋ยวเริ่มที่เจมส์ก่อน
ได้เลยครับ
พี่ก็ต้องเป็นแบบดาราท่านหนึ่งเจมส์ก็เป็นแบบสำนักข่าวท่านหนึ่ง
อืม ได้ครับสำนักข่าวอะไร
สำนักข่าว
เดี๋ยวอะไรนะ
อ๋อ สำนักข่าวอะไร
สำนักข่าวเจมส์นิวส์ละกัน
เจมนิวที่ไม่ใช่เจมนิว
ไม่ใช่เป็นเจมส์นิว
อ๋อเจมนิว
พูดไม่ได้นะคนนี้พูดไม่ได้นะคนนี้นะคนนี้พูดไม่ได้นะคนนี้
ไม่ได้นะ
เออแบบเออถ้าเผื่อเราแบบ
เดี๋ยวโดนทุบนะพูดชื่อนี้เดี๋ยวโดนทุบนะ
เออใช่จริงจริง
กูกั้นยิ้มกั้นเขินอยู่เนี่ย
เอ็นดู
ไม่แล้วเจมเป็นนักข่าวทำอะไรได้มั่ง
ก็เจมอะถามอะไรอะพี่ก็ต้องตอบ
ต้องตอบ
แล้วเจมจะให้พี่ทำอะไรพี่ก็ต้องทำอย่าเรื่อง
ได้หมดค่ะ
อืม
มาก
ทำเรื่องมากเลย
ใช่โนเนมอยู่
ตอนนี้ยังอยู่
ใครเนี่ยอุ๊ยอะไรอะ
ซิทคอมยังเลยวะ
อย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างหน่อยดิว่าแบบทำได้ทำได้อย่างเงี้ย
อ่ะงั้น10อย่างใช่ไหมเจมเริ่มอย่างแรกก่อน
อืม
อ๋อนวดหน่อยดิ
นักข่าวนวดได้เหรอครับ
นวดหน่อยเออ ดีจัง
ทำอย่างอื่นไหมครับ
ฮะ นวดอะไร
อ่า
โอเค
อ้าว
เออนวดแขน
มันอย่างอะอยากไปเบิ้งหน้ามาเมื่อกี้
นวดอีกนวดอีก
นวดอะไรอีก
นวดขา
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 โอ้โอ
โอ
พอแล้ว
้
้
ย
อันนี้เป็นตัวเป็น example เป็นตัวอย่าง
โอเคโอเค
ใช่โอเคครับผมแล้วต่อไป
นักข่าวมีนวดอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
เผื่อเมื่อยไงนี่อย่าเรื่องมาก
โอเค
นี่ถามมากแล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่า
อนาคตก็คือ
ดาราหรือนักข่าว
รู้เลย
เพราะว่าใจกา
โอเคอันนี้เป็นแบบเป็นตัวอย่างก่อนเดี๋ยวเริ่มที่เจมส์นิวเลยนะครับผม
ได้
ไป
สีอะไรมัน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
มงคลนิว
คน
สวัสดีครับผม
โอ้ใส่สุดด้วย
โอ้ใส่สูทด้วยใส่เบลเซอร์
สวัสดีครับผมสำนักข่าวมงคลนิวส์นะครับ
มงคลนิว
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ดาราหรือว่าศิลปินท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นนักแสดงวัยรุ่นได้ฉายาว่า เน็ตสี่ไร่นะครับผมใน
นี่
เกลียดความเนสีไล่อ่ะ
นะครับผมซึ่งตอนนี้มียอดวิวถึง 100,000 วิวแล้วโอ้โหกับคู่จิ้นของเขานะครับผมเดี๋ยวเราของเขาหลังจากที่คลิปนั้นออกไปแล้วชีวิตเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับไลฟ์สไตล์การเป็นอยู่อยู่อย่างไรบ้างผมได้ยินข่าวว่าช่วงนี้นะครับผมเวลาเพื่อนพูดชื่อเขาเขาจะเริ่มทำเป็นไม่ได้ยินแล้วเวลาแบบเรียกก็จะทำเป็นมองไม่ค่อยเห็นคนคนนี้นะครับผม
อ๋อดังแล้วเงี้ยเหรอ
ดังแล้วแยกวง
อ๋อแมสแล้วเออดังแล้วแยกวง
เน็ตศิลภพมาเลยครับ คุณเน็ต
โอ้ย
โอ้ ย
สวัสดีครับผม
ชิวเกิน
อันนี้ก็ชิวเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวนักข่าวใส่รองเท้าแตะเหรอ
อย่าว่าน้อง
นี่ นี่น่าจะร้อนมาก
ก็คือกางเกงอาดิดาสนะ ข้างบนคือสูทนะคะ
ไม่ ได้ยินว่าอะไรนะอะไร
โอ้
คือได้ยินมาว่าสำนักงานไกลนะมงคล
ลูกผมก็ดีนะ
สำนักข่าวมงคลจะมานี่ก็คือแบบโหดีใจมากดีใจจริงๆแบบ
ดีใจมาก
เสียงลมแบบแรงมากเลยนะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยครับเพราะว่าแบบ
ชัดไหม
ชัดมาก ไม่คิดไม่ฝันไงครับว่าแบบนักข่าวที่จะมาเยือนถึงบ้านสี่ไร่
โอ้ยน้องรูปแขนอะ
พูดนี่คือคุณไม่ค่อยได้
อย่าจับกันไป
เอา
ถ้าความจริงนะตอนนี้เพื่อนไม่ครบแล้ว
ใจเย็นสิใจเย็น
แบบเน็ตเน็ตอ่ะคุณจะทำยังไงแบบถ้าเผื่อเรียกเน็ตเน็ต
มา
เน็ต เฮ้ยเน็ต โอเคมันก็เป็นแบบผลพลอยได้มาจากการที่ดังขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือไอ้เรื่องเพื่อนไม่ค่อยครบเนี่ยเพราะเหมือนกับเราทำงาน
หนูเกลียดมากเลย
อ๋อ
เยอะไงเพื่อนเลยไม่ค่อยได้เจอ ใช่ครับผม
วันนี้นะผมไหนๆแล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาสัมภาษณ์
ตื่นเต้นมากเลยขอจับ
โอ้
โอ้
ย
นี่
เบาหน่อยเบาเบานิดนึง
หันนอกแล้วก็
เออ กูเนี่ยอารมณ์นั้นแหละ
ตื่นเต้นมากเลยครับผมอยากจะสัมภาษณ์คุณ
ได้เลยครับยินดีครับ
นักข่าวอึกอักมากเลย
ยินดีใช่ไหมครับ
เอาตรงๆป่ะนี่นักข่าวสำนักแรกเลยนะครับที่มาเยือนที่นี่
จะซ้ำ
ยังไม่ได้
นะครับ
จริงเหรอครับ
สามหรอ
จริง
โอ้โห
อึกอักแล้ว
เป็นเกลียดมากเป็นเกลียดมาก
นักข่าวหน้าคุ้นๆเนาะ
เกลียดถึงกับว่าเกลียดมาก
เกลียดครับโทษทีพูดไม่ค่อยชัดหน่อยเป็นเกลียดมากครับ
อ๋อเป็นเกลียด อ๋อคุณไม่ค่อยชัดเด็กเด็กนอกนี่ใช่ไหม
ไม่เป็นตั้งแต่ก่อนไปครับ
มัน
เป็นตั้งแต่ก่อนไป
ใจหน่อยโอเคโอเคโอเค
เนี่ยอย่าแกล้งตัวเอง
เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าโอเคครับผมงั้นเราจะเดินทางไป
ได้เลยครับผม เดินทางไปทางนู้นดีกว่าไหมครับมันร่มกว่า
หรือว่าจะให้อยู่นี่ต่อครับ
แล้วแต่เลยครับ
ตอบเลย
ไหนก็ได้
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
เสียงคุณ โอเคผมเรามาจริงจังกันบ้างดีกว่าเราเล่นมามากพอแล้วโอ
ได้ครับผม
อ่ะ
เคครับผมกับคำถามแรกเลยดีกว่า
กูยังไม่ได้สามเลย
ได้ครับผม
รู้สึกอย่างไรบ้างกับฉายาที่คุณเพิ่งได้มาเน็ตสี่ไร่
ในสี่ไร่เลยครับเนี่ยสำนักข่าวคุณนี่คุณเป็นคนตั้งหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมมาจากคลิปทัวร์บ้านสี่ไร่นี่ไงมีรูปเก่าๆเห็นไหม
อ๋อ
จากคุณถ่ายกับคู่จิ้นชื่อว่าเจมส์ที่แบบว่าหน้าตาแบบ
โอ้ ยมาเอง
น่ารักมากๆ
แต่น่ารักจริงลูกหนูมาก
น่ารักมากหล่อหล่อแบบหล่อมากๆผมมันเลยค้นนี้ผมชอบมากๆคนนี้แบบ
คุณสู
ชอบมากเลยเหรอ
ใช่ชอบมากเลยคนนี้ชอบมากเลยใช่ที่สุด
โอ้โหดูมือน้องดิดูมือน้องอะ มือก็คือแบบ
เฮ้ย
คุณจะปากไว้
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับเหมือนกันครับ
โอเคครับ
เลียปากทำไม
ครับ ก็รู้สึกคือจริงๆต้องโหเป็นเกียรติมากครับที่แบบรายการดูมันดีนะครับแบบโหแบบเข้ามาถ่ายทำที่บ้านเราแล้วแบบแบบมีน้องเจมส์สุภาพมงคลมาด้วยก็แบบโห
หลายรอบแล้ว
ลูกฉันเรียก
คุณเจมส์
เกียรติมากครับ
ว่าเลยแก
สุภาพมงคล
ดีใจแล้วก็คนก็ได้เห็นบ้านเราที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกับไม่เคยเห็น
อุ้ยน้องเจมส์ หน้าแบบ
ลมแรงไป
เสียงลม
แล้วคนก็มาเป็นแสน
แรงมาก
น้องหน้าตีให้แบบผิวแดง
ก็ดีใจครับผม
เอา
อืม
จริงปะเนี่ย
น้องดูเด็กให้แกล้งแบบอะไรให้
แต่
เอาเหรอ
ร้องไห้อะไรเงี้ย
ลืมกดเช็ค
นักข่าวช่องนี้
ผมคนนิวขอโทษโอเคครับ
นักข่าวช่องนี้ยังไงครับเนี่ย
รู้แล้วพอถึงแสนวิวคุณรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบ I'm so proud คือแบบดีใจครับเพราะว่าไม่คิดว่า
ที่ก็ I'm so
เกลียดเด็กนอก
ใครจะมาดูเรา
proud
กูเกลียดเด็กนอก
แสนมาแล้วก็เหมือนกับเราสามารถที่แบบเขาใช้คำว่าตกนะครับตกคนจากนอกด้อมเข้ามาในแบบ
ชอบที่เราเป็น
ช่องที่เราเป็นใช่ครับผมก็ มาดูเรื่อยๆ
ไปไปไป ไปหยุดลมก่อนได้ไหมคะพระเจ้า
โอ้ยโอ้ยลูกโอ้ย
รู้สึกแบบอันใหญ่ขึ้นด้วยนะ
เราจับมือน้องแบบ
คำถามที่สอง
เหม็นความรัก
skinship เก่ง
คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการที่คุณได้เริ่มเล่นซีรีส์วายเป็นครั้งแรกเพราะว่าที่ผ่านๆมาผมในฐานะเป็นนักข่าวผมก็จะเห็นคุณแบบวิ่งไปวิ่งมาในม 6/5
อ่าโอ้ยคุณตั้งแต่เด็กเลยนะ
เป็นม 6/5
ม 6/5
ติดตามครับ ผมติดตาม
หรอ
ผมชอบมากเลย
ชอบผมเหรอครับ
พี่นิกกับผมชอบมากเลย แล้วก็ได้ยินข่าวว่าได้ทำงานร่วมกับน้องนิวคุณเป็นยังไงบ้างแล้วตอบคำถามแรกก่อน
อืม
ได้เลยครับก็เอาตรงนะถ้าแบบคือตอนแรกที่พี่ออฟติดต่อมาก็ตื่นเต้นมากเพราะเหมือนกับหนึ่งเราไม่เคยแบบซีรีส์วายเอาถ้าความจริงๆเอาเนี้ยเราไม่เคยดูเลยแล้วก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับซีรีส์วายเลยเพราะเหมือนกับเราอยู่เมืองนอกเราก็แบบไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้ไงแล้ว
น้องน่าสุด
ครับผม
พอแบบพี่ออฟไม่ติดต่อมาเราก็กังวลนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเราจะเล่นได้ไหมเพราะเราไม่เคยเล่น แล้วแบบเราไม่เคยเหมือนกับอ่ะแต่หนึ่งคือ ที่แบบมันสามารถน่าจะเป็นไปได้เพราะเหมือนกับในด้านเรียนชายล้วนมาก่อนแล้วเวลานั่งตักหอมืแก้มกันจูบกันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของชายล้วนไงครับ
อ ม จริงเหรอลูก
โอ้ โรงเรียนไหนคะขอ
จูบกัน
ก็
ไปได้ด้วยค่ะ
การเขาไปดูกันอะไรมันดูออกว่าอันไหนเล่นอันไหนจริง
จูบกันเป็นเรื่องปกติเหรอ
อยากแฝงตัวไปอยู่ชายล้วน
ไม่นะ
จริงเหรอครับ
โอ้ย
ไม่ได้เอ้ย
ไม่ได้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 
ใจหายหมดคุณ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะ
นี่แสดงว่าถ้าเผื่อมีนักข่าวคนอื่นมาคุณก็ทำแบบนี้หมดเลย
อุ้ยแกมันหันมายิ้มใส่กล้องด้วย
ไม่มีอาหารนี่ก็บอกว่า
ร้ายอะ
ช่องแรกเลยที่เป็นเกียรติมาก
ร้ายมาก
ลายนะคนเนี้ย
เลยครับ
เป็นช่องสุดท้าย
จริง
เอาไปช่องสุดท้ายแล้วครับ
โอเคครับส่วนคำถามที่3นะครับผมการที่ได้เล่นซีรีส์วายคู่กับน้องเจมส์จิความรู้สึกเป็นยังไง
เดี๋ยวเจมส์สุ
ตอบตามความจริงนะครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ผมโน แบบ
คือตรงๆนะตอนแรกอ่ะอย่างที่บอกเข้าไปไม่รู้จักใครเลยแล้วแบบพอเห็นหน้าน้องคนนั้นก็แบบ ใครวะอะไรอย่างนี้แต่แบบพอรู้ว่าแบบได้มาคู่กันก็แบบโหเป็นเกียรติมากอีกทีนึงครับ
อืม
เป็นเกลียดที่แบบว่าให้เกียรติอ๋อ
เป็นเกียรติรอเรือให้เกียรติเขาเหมือนกับเฮ้ยน้องเขาน่ารักมากเขาเหมือนกับเฮ้ยเห็นจากออกซิเจนอย่างเงี้ยครับเขาก็
รอเรือ
อื
วิ่งไปวิ่งมาเหมือนกัน
ม
เราเล่นไม่ก็
เกลียดความแซวน้อง
คือเราพี่ยังไม่เคยดูออกซิเจนแต่เหมือนกับพอรู้ว่าแบบเจมส์ได้คู่กับเจมส์แล้วเหมือนกับโอเคน้องเคยผ่านมาซีรีส์วายมาแล้วจากออกซิเจนเวลาเรามีแล้วเราก็ถามน้องเขาเลยว่าการเข้าหายังไงเพราะเหมือนกับเราก็เคยแบบเหมือนกับลองดูไงว่าแบบเราเข้า
นักข่าวเก๊กขี้เก๊กมากเลยอะ
นักข่าวดูปลื้มนะคะ
กันไหมยังไงคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางทีเราก็แบบเกรงๆพอกับ
นักข่าวดูแบบ นักข่าว
นักข่าวอย่าใช้สายตาค่ะ
ผู้ชายแบบมันไม่เคยเล่นเหมือนกันครับก็แบบได้น้องเจมมาน้องเจมก็เหมือนกับเป็นคนกล้าแสดงออกกล้า
อย่าใช้สายตาแบบนี้ โอ้ยโอ้ยสายตา
อย่าเอาเวลาส่วนตัวมา
ตอบคำถามดีใจที่ได้คู่กับน้อง
มา
ยุ่งกับ
เจมส์ครับผมแต่
ปนกับเรื่องงานไม่ได
เออไม่ได้
้
รู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวเราต้องรอสำนักข่าวอีกสำนักข่าวนึงไปถามเขานะครับ
ถ้าเผื่อแบบน้องเจมส์ไอ้แบบน่าจะชื่นใจมาก
จริงแล้วครับเนี่ย
ใช่จริงๆครับโอเคครับผม
ดีใจเหมือนกัน
คำถามที่สี่ร้อนไหม
ร้อนครับผม
นั่งดีกว่าไหมครับโอเคครับผมมานั่งดีกว่า
ได้ครับผมไป
โอเคครับคำถามที่ห้านี้น่าจะเป็นคำถามที่แบบเป็นจุด
ครับ
เอ้า
ไฮไลท์ของการถามเลย
โต๊ะเหมือนบ้านเรา
ได้แล้ว
อันนี้ผมขออนุญาตถามนะฮะก็คุณ
โต๊ะเหมือนบ้านเราเลย
เออ
คิดว่าการเล่นซีรีส์วายมันทำให้แบบชีวิตคุณหรือว่าการทำงานของคุณเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ถ้าเอาจริงๆจริงๆนะครับคือเรื่องกระทบแรกๆก็คือเป็นเพื่อนครับผมเพราะเหมือนกับหนึ่งเราเรียนมากับเพื่อนหลายแบบสหด้วย
โทษนะครับ ผมครับ
อืม
ครับผมด้วยเพื่อนอ่ะเวลาเรามา
นักข่าวทุกคน
เล่นซีรีส์วายเราก็ต้องถ่ายคอนเทนต์ด้วย
ดูแลแขกแบบนี้เหรอ
หรือแบบมีรูปคู่กับคู่จิ้นเราหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะอันนี้คือเขายกเว้นค่ะ
อ่าครับ
แล้วที่เหมือนกับเพื่อนเราก็จะไม่ชินเหมือนกับแบบก็จะมาแซว
หล่ออะ
บอกว่าน้อง
นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับ
เน็ตโลมาก
รู้สึกว่าเน็ตหล่อขึ้นปะ
แต่เรารู้สึกว่าแบบตอนนี้มัน 2021
หล่อ
เน็ต
แล้ว
มาก
หล่อขึ้นอ่ะ
อ่ะ เอ้ย 21
หล่อขึ้นกว่าตอน
คลิป
คลิปนั้นอ่ะเออคลิปแรกๆอีกอ่ะ
แรกๆสองคลิปแรกอะ
2021 นะครับผมก็รู้สึกว่าแบบมัน
ครับผม
แล้วดูลูกฉันนะ
สังคมควรเปิดกว้างแล้วแล้วช่วงนี้เดี๋ยวนี้คือแบบมันไม่จำกัดเพศแล้วว่าแบบเพศไหนจะรักกั้นหรืออะไรอย่างนี้มัน
ลูกฉันก็คือตะบอตะแมะนางฟังโอ ย
เด็กเล็กมากเลยอะ
แบบไม่ใช่แค่ชายหญิงเพราะเหมือนกับรู้สึกว่า
อีหนูเอ้ย
มือน้องคือแบบดีมากเลยอะ
แบบเพศมันไม่จำเป็นต้องแบบ
ลงตัวเนาะมือสองมือเนี่ย
ความรักมันไม่จำกัดว่าต้องเพศไหนอยู่ด้วยสบายใจแล้วแบบอยู่ด้วยแบบรู้สึกดีเป็นคนดีในว่ามันก็โอเคแล้วครับผมคิดว่าคำถามเนี้ยที่แบบเป็นไหมเล่นซีรีส์วายแล้วรู้สึกยังไงผมรู้สึกว่าแบบ
น่าเห็นไหมบอกแล้วพี่เน็ตแบบ มีทัศนคติ เรื่องนั้นประมาณหนึ่ง
มันไม่ควรถามอะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าแบบสมัยเนี้ยคือถ้าทุกคนอยากยกระดับความเท่าเทียมกันชายหญิงหรือว่าเพศทุกเพศเราไม่ควรถามคำถามนี้ครับเข้าใจไหมครับสำนักข่าวสุภมงคล
สุภาพปก
เจมส์สุเอ้ยเอ๊ะสำนักข่าวคุณนั่นแหละครับไม่ควรถามครับคำถาม
เออ
ขอโทษครับแต่คุณตอบ
ใช่ครับผม
ถ้าผมแต่คุณตอบดีมากเลยนะจริง
แต่นี่คือความเป็นจริงนะครับผมรู้สึกว่าแบบถ้าทุกคนอยากได้ความเท่าเทียมกันอะคำถามนี้ควรตัดออกไปได้แล้ว
ๆจริงๆก็
อืมพี่เ
น่ารัก
ถ้า
นตดี
เนาะ
ตามความผมคิดว่ามันก็คือ
มาก ความคิดดีมาก
ใช่ขอให้เป็นคนดีก็พอครับ
ใช่แบบต่อให้จะแบบเป็นเพศไหนหรือว่าจะชอบแบบไหน
ดีเนาะไม่ใช่แบบ
ใช่
ก็แบบมันเป็นความชอบ
ศัตรูของใครอ่ะเออ
ทัศนคติเรื่องนี้ดี
ที่เรา
เออ LGBTQ+ ดีมาก
มา คำถามต่อไปนะครับแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่คุณแบบได้มาทำงานร่วมกับดูมันดีแล้วครับผม
เอาตรงๆนะครับตอนแรกก็แบบเงาก็ตื่นเต้นเพราะเงาเป็นคนที่แบบการเข้ากับคนอื่นอะยากในช่วงแรกมากๆเพราะแบบเป็นคนขี้เขินขี้อายแล้วพอแบบเข้าไปปุ๊บคือสนุกดีใจชอบเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นได้ครอบครัวใหม่ครอบครัวหนึ่งเลยครับเรารู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่ามันไม่เบื่อชีวิตมันมีสีสันมากขึ้น
ครับผม อ่า เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
ช่วงนี้ผมแบบติดตามใน
กูเกลียดการตัดต่อมจะตื้อทำไม
ไอจีของ story คุณก็คือแบบมีคนเข้าบ้านคุณแบบต้องซ้ำหน้าเลยนะ
อ๋อถ้าเรื่องนั้นน่ะคือจริงๆคือเนทเป็นคนขี้เหงาด้วยครับก็เลยสมมติถ้าแบบมีคนมานอนด้วยมาอยู่ด้วยก็จะชอบ
อ่า
นอนด้วย
ครับสนุกดีครับผมแล้วก็
ใครที่มานอนบ้านคุณบ่อยสุดครับ
เตรียมกระเป๋าให้ลูกก่อนเด้อ
นคสครับผม
ใครล่ะครับ <laughs> มาอีกแล้วเหรอคนนี้โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวลุงเหนือ
น่ารักกว่าในรูปเยอะเลยอะคนเนี้ย
บ้านใกล้กันเนี่ยครับมานอน
อ๋อ
น้องนะ
อ๋อน่ารักจังเลย
ขอยืมนอนหน่อยนะครับพี่เจมส์
อีกแล้วเหรอครับอ๋อได้ครับไม่ใช่ผมไม่ใช่ครับผมเจไม่ทำงานอยู่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ นี่นักข่าว
อ๋อนี่นักข่าวมาจากสำนักข่าวมงคลนิวส์ครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมเป็นสำนักข่าวแรกที่เข้ามาสัมภาษณ์ที่
เยี่ยมมาก
เกลียดการละครดู
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันดี
วิ
เออ
เดินมาเนี่ย
ฉีดน้ำหอมมาครับ
อ๋อโอเคครับผม
เชิญเลยครับ
โอเคครับผม <laughs> ส่วนคำถามที่7นะครับผมที่ผมอยากจะถามก็คือตอนนี้
เหมือนกันอะดิ
คือคิดคือคุณคิดไหมว่าแบบถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้เล่นซีรีส์วายแล้วหรือว่าไม่ได้แสดงแบบหนังหรือว่างานในวงการบันเทิงคุณอยากจะทำอะไร
อืม คือจริงๆอะอยากทำอะไรเหรอคือถ้าอยากทำจริงๆอะอยากใช้ชีวิต
อ๋อ
คือยังไม่อยากทำงานคือถ้าอยากทำอะไรที่ถามถ้าถามว่าอยากทำอะไรก็คืออยากใช้ชีวิตอยากไปเที่ยวอยากไปแบบเจอคนเยอะๆ
อ่าครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าทำงานอะไรอ่ะก็อยากถ้าความฝันคืออยากเป็นนักบินอย่างที่เคยบอกอะครับแต่ว่าทีนี้เหมือนกับตอนนี้โควิดก็ตัดไปก็เหมือนกับแบบเออแบบ
อ่า
โอ้โห
ธุรกิจแล้วกันนะครับนักธุรกิจ
กับตันจะรอขนาดนี้
ใช่คืออยากไปทำร้านอาหาร
กูบินทุกเช้าเย็น
ร้านอร่อยครับถ้ากินไปแล้วก็อาจจะติดใจก็ได้นะครับ
อ้างโลก
ติดใจ
นักข่าวเคยกินไหมครับ
แบบบานมาก
อ่าผมไม่เคยกินอาหารครับแต่ผมเคยกินเจ้าของ
เคยกินเจ้าของ ได้เหรอ
ตัดไปคำถามเมื่อกี้ออก
นักข่าวครับ นักข่าว
คืออะไรเมื่อกี้
อันนี้บอกได้เลยนะครับผม
ไม่ได
อ๋อค้นที่เป็นเชฟครับผมคนที่
จะกินตอนไหนอะ
เอาเป็นเชฟเอ๊ะ
เป็นเชฟ
ไม่
เพื่อนเพื่อนงงมัน
โอเคครับอันนี้เป็นถาม
อยากไปอยู่ใต้เตียงเลยตอนเนี้ย
บ้าน
กูอยากไปเป็นผีในห้องเขา
ไม่เห็นแบบสัตว์เลี้ยงเลยคือคุณไม่เลี้ยงสัตว์เหรอ
อ๋อคือเอาตรงๆอันนี้นะเลี้ยงสัตว์ครับแต่ก่อนนั้นก่อนที่จะย้ายมาบ้านที่นี่
อ๋อ
จริงๆย้ายมาแล้วก็มีแต่ทีนี้มันเสียแล้วเป็นแมว
อ๋อแมว
แต่เขาแก่แล้วใช่ครับแต่พอทีเนี้ยบ้านขนาดนี้ถ้ามีก็คงหายแล้ว
เออใช่
เออจริง
จริง
ใช่แต่คือถ้าความเป็นจริงตอนนี้ก็ตอนนี้คือเนทเราไม่ได้เลี้ยงนะแต่ว่ามันมาเอง
บ้านกว้างไง
อ๋อ
แมวมันมาเองเพราะเหมือนกับบ้านเนี้ยชอบให้อาหารมันแล้วมันก็มาอยู่แต่แบบถามว่าเลี้ยงไหมมันก็ไม่ได้เชิงว่าเลี้ยงมาอยู่เลยแต่แบบคงมันมาว่าเทข้าวให้มันก็ไม่กลัวคน นี่คุณฟังผมอยู่ไหมครับเนี่ย
ฟังครับฟังผมก็แบบคิดผมก็คิดภาพตามว่าแบบเวลาที่คุณให้อาหารแมวหรือให้อาหารสัตว์อะ
น้องง่วงเราหรือเปล่าอ่ะ
มันจะรู้สึกแบบ feel เป็นยังไงแบบส่วนคำถามนี้ในดูมันดีครับเขาเรื่องลือมากว่าคุณสามารถแบบสั่งให้คนบินได้
อันนี้จริงเหรอ
<laughs> ใช่ไหมครับ
คือเอาตรงปะในที่ในผ่านมาแล้วเนรู้สึกว่าเนสามารถทำได้
เออ
แต่เวลาที่เขาเรียกอะไรถ้าเล่ามันก็จะยาวแต่แบบเนสสามารถทำได้จริงๆเนรู้สึกเพราะว่า คือถ้าพูดจริงๆแล้วอ่ะแม่เนี่ยทำได้
อะไรอะ
แล้วเนก็ทำได้ทำได้เหรอ
อันนี้สาระจริงๆเหรอใช่ปะ
เออใช่ตามคลิปอะเดี๋ยวรอเอามันก็คือทำได้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามัน
แต่ว่า มันเป็นความเชื่อส่วน
ฝนหยุด
เป็นความเชื่อ
บุคคล
เหรอ
อ่
ส่วนบุคคลใช่ครับผมมันไม่ได้สามารถแบบเราสามารถทำได้100%แบบมันเคยทำได้แล้วทำได้หลายๆครั้งด้วยแต่ครั้งที่ทำโชว์กับทำไม่ได้
ฝนหยุดคืออะไรทุกคนคอมเมนต์ ฮะ
อันนี้เป็นคำถามสุดท้ายเป็นจุดไฮ
ทำอะไร
ได้ครับ
ไลท์ของรายการเราเลย
สั่งฝนหยุดได้
อืมครับผม
อันนั้นคุณรู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่แบบว่าคุณโดนโจมตีว่าคุณผิวคล้ำเกินไปคุณผิวแทนเกินไปเกินที่จะ
เว้ย
ไม่นะไม่
เล่นซีรีส์วายซึ่งอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะแต่คุณสามารถพูดได้
ไม่เห็นด้วย เอาตรงผมโดนโจมตีอันเนี้ยผมรู้สึกว่าชิลมากรู้สึกว่าแบบผมว่าเขาเป็นแฟนคลับผม เขาให้ความสนใจผมมากไปหน่อย
พี่เน็ตทัศนคติดีม
จนที่แบบเฮ้ยเนท
ดีมาก
าก
แบบผิวคล้ำเกินไปไม่เหมาะกับบทนี้นะผมว่าเขาน่าแบบ
ขอร้อง
จริงๆไม่ควร
กังวลหรือว่าเป็นห่วงผมมากกว่าเนี่ยเขาเลยมาเตือนแต่ด้วยคำเตือนเขาอาจจะรุนแรงไปหน่อยแต่ผมรู้สึกว่า
ไอ้นี่คนอื่นนะคือไม่ควรเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช้คำพูดไม่เหมาะสม
ใช่ใช้คำพูดมันเหมาะสมแต่ว่าก็นั่นแหละครับเขาเป็นแฟนคลับผมแหละ
ไม่ต้องไปเตือนเขาค่ะเขาผิวอะไรก็เรื่องของเขาค่ะ
แต่ว่าเขาอาจจะพูดไม่ดีขอพูดเรื่องนี้หน่อยครับเรื่องสีผิวเรื่องอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบสมัยเนี้ยมันไม่ใช่แบบมาตัดสินแล้วว่า
อย่า
เออมัน 2011 แล้วป้าคือแบบ
แบบสีผิวไม่เหมาะคนนี้ไม่เหมาะหรือยังไงมันดูที่แบบการ
คือสีอะไรก็ทำไมอ่ะก็คนคนนึงอ่ะ
ความสามารถหรือความสามารถคือเอาตรงตอนเนี้ยปัจจุบันนะคนเก่งก็เยอะถูกไหมครับ
ใช่
คือดารามีทั้งผิวสีผิวไม่สีหรือผิวขาวหรือผิวอย่างเงี้ยคือผมมองว่าแบบมันไม่ใช่อุปสรรคที่จะแบบมาตัดสินว่าคนนี้ไม่เห่มาะดังนั้นผมรู้สึกว่าแบบเราควรมองระยะยาวในการแบบคนที่พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าครับผมผมมองว่าแบบอันนี้คือเรื่องชิลของผมมากแต่ผมก็ต้องขอบคุณนะครับมีคนทุกคนมาแบบส่งกำลังใจให้ผมเยอะแยะเลยว่าแบบเอ้ยโอเคนะสู้ๆนะหรือแบบคือเอาตรงนี้ต้องขอบคุณทุกคนมาก
อืม ใช ลูกไม่ต้องคิดมากเลยลูก <laughs> มันแบบ
หน้าหนูอ่ะก็ลูกพระเจ้า
จริงๆนะครับ ที่แบบ
ใช่ไม่
คือ
ประทาน <laughs> ดึง
ต้องแบบไม่ต้องไป
เนี่ย
ผิวทั้ง
สนใจ
แบบทักมาแบบเอ้ย
นั้นนะ
ไม่ต้องไปสนใจเลยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเออ
คนนั้นคือใครอย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดการให้ไหมอย่างเงี้ยคือเนยรู้สึกแบบเฮ้ยขอบคุณมากความรักของเพื่อนหรือคนรอบข้างเนี่ยใช่เนยก็เลยต้องขอบคุณคนนั้นด้วยครับแฟนคลับคนโปรดของคนนั้นของผมด้วยครับว่าที่แบบทำให้ผมได้เห็นว่าแบบเฮ้ยมีคนรักผมเหมือนกันที่
อืม
อืม
แบบอาจจะรักน้อยกว่าคุณ
ดิ้นแล้วนะคนนั้นคนนั้นนะก็คือกระอักเลยนะ
แต่แบบ เขาก็ยังอยู่รอบๆตัวผม ขอบคุณครับ รักนะครับ I love you
ครับผมก็เท่าที่คุณพูดมาคือผมก็เห็นด้วย
ดีมากทัศนคติดีมาก
ครับผม
ใช่ทัศนคติดีมาก
แล้วที่ผมถามไปแบบเนี้ยคือผมอยากจะเปิดกว้างให้คนแบบ
โคตรแบบ
พอได้รู้จักแล้ว
อื่นๆที่เขาแบบ
positive อะ
ก็รู้สึก
ว่า
เออบวก
ว่ามัน
ยังแบบ
มากก็มีแต่พลังบวกออกมา
ยังมองว่าการที่เราผิวขาวก็จะได้แบบได้ผลดีกว่าการที่เราผิวดำเราจะได้ผลเสียกว่าซึ่งผมรู้สึก
อืม
no
แบบมันไม่เกี่ยวกัน
ไม่ไม่เกี่ยวเลยอืม
ใช่ผมรู้สึกว่าแบบการเป็นตัวเองอ่ะคืออะไรที่ดีที่สุดแล้วเพราะ
ใช
โอ้
่
ว่าเหมือนกับรู้สึกว่าแบบ
ยเนท ถูกลูก
อืม
เขาเรียกไงอ่ะคนเรามันมีความดีหรือว่าความที่แบบ
อ่ะละอวยพี่เนทแล้วนะคลิปเนี้ย
unique ไม่เหมือนกันถูกป่ะ
ใช่
ดีมากเลย
คือเราแบบอ่ะสมมติเจมส์ดีในแบบที่เจมส์พี่ดีในแบบที่
มงคลครับมงคลมงคล
มงคลโอเค
อ่ะมอง
มงคลดีในแบบมงคล
โอ้ยลืมบท
เดี๋ยว
ใน
ยังไม่หลุด
ลืมบท
แบบในแบบเตชภพมันก็เหมือนกับทุกคนเอาความสามารถหรือความชายของตัวเองออกมาให้คนอื่นเห็นไม่จำเป็นที่เราต้องไปเหมือนใครเว้ย
ธีม
ใช่
ใช่พี่รู้สึกอย่างนั้น
คือเอาจริงผมคิดว่าการที่คุณได้เล่นบทของคิงอันนี้คือความคิดของผมนะมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่าผู้จัด
อืม อืม
มันอยู่ที่แบบคนเขียนบทด้วยแล้วก็อยู่ที่คนทำบทด้วยแล้วก็อยู่ที่แบบผู้จัดทำด้วยว่า
อืม
ปังค่ะเรื่องนี้มันต้องปัง
ตัว character เนี้ยเหมาะสมกับเรื่องนี้เฮ้ยเบาๆหน่อย
นักแสดงก็ปั้งแล้วอ่ะแค่เนี้ย
ใจเย็นลูกใจเย็น
เพราะ
ลูกยัง
ใจเย็น
เดี๋ยวเด็กแว้นลงมาตีหัวได้ลูกใจเย็น
ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แบบเหมือนกับทางพี่ออฟหรือผู้จัดที่แบบ
ห้าวอ่ะเรา
เอาเป็น
เลือกเน้นมา
เอาดองดอง
ลูกฉันเป็นไงคะ
แบบไม่ได้แบบสัญญานะแต่ว่าเนจะเหมือนกับบอกกับตัวเองว่า
คุณสุแบบ ไม่ใช่คุณสุ
มงคล
แบบเนจะทำให้มัน
มงคล
คน
ภูมิใจผมไหม
จริงใจเหรอ ไหนลองกิน
โอ้ย
กิน
แหมเดี๋ยวนี้เห็นเล่นกล้ามงกล้ามมาเบ่งยงเบ่งใหญ่
มาอันนี้มันแค่ 10%
อืม 10%
คำถามสุดท้ายแล้วครับผมขอเสริมนิดนึง
เอาไว้อุ้มหนูอะไรลูก
ได้ครับผม
เป็นคำถามที่แบบมี feedback มาเยอะมาก
จริงปะครับเนี่ย
จริงครับผม
โอ้ยสำนักข่าวคุณมีคนติดตามเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
สำนักข่าวมงคลนิว
โอเคมงคลนิว
แน่นอนอยู่แล้วคุณเป็นคนที่แบบ ชอบคลั่งรักจริงหรือเปล่า
อยากรู้เองมากกว่า ก็ถามว่าข้างรักจริงไหมมันบอกไม่ได้เพราะมันเป็นคำที่แบบไม่มีอะไรจะมาอธิบายอะครับผมมันเป็นแบบความรู้สึกดีๆเราแสดงยังไงเราก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ
นักข่าวอยากรู้เองมากกว่า
รักก็คือรัก
รักก็คือรัก
ตอบครับตอบ
ได้ก็ไม่รู้ว่าก็คือทำไปคือทำด้วยใจจริงๆว่าเรารู้สึกยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะ
ทุกคนหยุดได้ไหมคะ มึงกอกตาให้พี่เป็นไร
<laughs>
กอกตาสัก3 วิได้ป่ะกูแบบ มันจะเกินไปไหมอะคนเราอะ โอ้โห
ข้าง
กูเหงื่อออกเลย <laughs> ไปต่อค่ะ
คลั่งรัก
จะถามว่าคลั่งรักไหมคือเอาตอนแรกคือไม่ได้รู้สึกว่าแบบเราไม่รู้ว่าคำว่าคลั่งรักคือมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นการเอ็นดูหรือเปล่า
ใช่เนยก็มองว่าแบบเออแบบเนยรู้สึกดีด้วยก็เออทำอูย่างนั้นแต่ถามว่าคลั่งรักไหมเนยก็โอ
อืมเอ็นด
เดี๋ยว
เคแต่แบบ อันนี้คือไม่ได้ยอมรับใช่ไหมแต่แบบคือเหมือนกับมันก็แบบมันไม่รู้ว่าเรียกคลั่งรักหรือเปล่าแต่คือทำด้วยใจอะครับผมมันก็แบบรู้สึกดี
อย่าเพิ่งลำ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเนสศิลปภพมากเลยครับตอนนี้ก็กินเวลาคุณเนสไปเยอะมากแล้วเดี๋ยวผมต้องไปสัมภาษณ์อีกคนนึงก่อน
รู้สึกดี
อืมจริงไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมโอเคครับผม ครับผมเดี๋ยวก่อน
น้องนัด
น้องยังนั่งอยู่เลยอ่ะน้องเป็นคนถ่ายให้เหรอ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเนสศิลปภพ
ไม่น้องอยู่ข้างหลัง
ได้ครับผมครับ
มากๆเลยครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมุมมองของคุณเนสศิลปภพมากขึ้น
เอ็นดู
เนี่ย
ได้ครับผม
นะครับ โอเคครับวันนี้ก็
ไม่แล้ว กูจะได้ไปตีเหมือนน้อง
ขอบคุณมากที่สละเวลานะครับผมไว้เจอ
ได้ยินดีครับ
เฮ้ยมาเลยสิ
กัน นะครับ
ขโมยใครคะ
มาใจกับอ่ะ
ห้าวเหมือนน้อง
บ๊ายบาย
แรง
To be continue next active
หลังจากที่ดูมา2คลิปแล้วอันนี้เป็นคลิปล่าสุดของในเจม
ล่าสุดแล้วเหรอ
ใช่หมายถึงว่าคลิปที่แบบว่าเดี๋ยวอะที่แบบเป็นคู่เขาอะ
อ่าตั้งแต่มิถุ
อืม
ภาคเขา
นา
<laughs> รู้สึกไงบ้างคะ
เราไปอยู่ไหนมา
พูดตาม
ได้รู้จักพี่เนทมากขึ้น
ตามตรงเลยคือแบบ
โอเคตาก่อน
นี่แบบว่ามุมมองเราต่อตอนแรกกับพี่เน็ตยังไม่ได้ชัดมากเนาะว่าแบบว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะว่าเราเพิ่งรู้จักเอาตามตรงเราก็เพิ่งรู้จักจากที่เราได้มาดูคลิปใช่ปะแต่คือดูคลิปจบก็โอเคเลยเข้าใจเลยว่าคือนี่เคยพูดกับเพื่อนไว้ว่าพี่เน็ตน่าจะมีทัศนคติต่อ
อืมอืม
LGBTQ+ ประมาณนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็แบบไม่ผิดหวังอะดีมากคือแบบเป็นคนที่แบบ
ใช่
ความคิด positive มากคือบวกมากๆคือแบบ ทัศนคติดีมากนะแบบดีมากจริงๆอืม
อืม เราดีใจนะที่พี่เขาพูดเรื่องสีผิวอ่ะเออ
อืม
อืม
แกตอบดีมากเลยเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่สีผิวแบบไม่ได้ขาวเป็นคนผิวคล้ำเหมือน
ใช่เราไม่ได้
อืม
กันเออก็ถามก็มีคนแบบว่าเอ้ยเนี่ยมึงผิวคล้ำนะแต่ว่า
อืม
ฉันยังเคยโดนเลย
รอบ
ผิวขาวยังหาไว้
อืม
เออไม่ว่าจะขาวจะดำแม่งทุกคนโดนหมด
คือสมัยนี้เนาะใช
ยุคนี้แล้วอ่ะ
่
ไม่ควรมานั่งบูลลี่สีผิวกันแล้วอ่ะ
ไม่เราก็ไม่ควรเอา beauty standard ของตัวเองมาตัดสินคนอื่นด้วยไม่ควรพ่น
ถูกถูก
hate speech หรือบูลลี่คำบูลลี่ไม่ว่าจะเรื่องสีผิวเรื่อง หรือไป stereotype เหมารวมเพศสภาพคนนั้นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือไม่ควรเลยคือแบบ2021แล้วอะทุกคนคือแบบ
เราเหมือนพี่นิดพูดแหละว่าเราควรตัดสินในที่ตัวคนไม่ใช่เรื่อ่งสีผิวอะไรเงี้ยเออ
ใช่พี่เนทพูด ใช ใช่ศักยภาพของเขาผลงานที่เขาปล่อยออกมาแบบผลิตออกมาให้เราดูว่ามันเป็นยังไงไม่ควรแบบ ภาพลักษณ์อะเนาะภาพลักษณ์ก็คือภาพลักษณ์
ซึ่งมันเป็นคำถามที่ควรจะถามเลย
คือ มันไม่ใช่ คำถามที่ควรเป็นคำทักคำแรกที่เจอคนคนนี้ด้วยซ้ำ
เราควรมองข้ามไปแล้วเข้าใจว่ามองข้ามไปแล้ว
ใช่ควรมองข้ามไปแล้วคือ2021แล้วอะคือแบบ
อืม รอดูที่ผลงานเขามากกว่าไหม
ใช
ใช่
อะไรเงี้ยเออ
่
บอกเลย
เสพผลงานนะคะทุกคน
คู่นี้คือทั้งทัศนคติเหลือแค่
ทัศนคติดีมาก
ซีรีส์ที่
ใช่
ออนออกมาเท่านั้น
ใช่
ผู้จัดคะรอซีรีส์อยู่นะคะ
ดูมันดีค่ะถ่ายไออย่าเล่นกับอานนท์ก่อนได้ไหมคะ
เรื่องแรก
รอซีรีส์อยู่นะคือแบบเด็กคือน้องๆอ่ะคือแบบทั้งเน็ตทั้งเจมส์คือเป็นอายุน้อยกว่าเราทั้งคู่เนาะคือแบบเด็ก
เรื่องแรก ใช่
ใช่เขาใช่
แต่เด็กๆทัศนคติดีมากเลยไม่ผิดหวังเลยอะที่แบบที่ได้รู้จักนะคือแบบดีมาก
ใช่
จริงๆทุกคนลองทำความรู้จักน้องๆกันดูนะคะคือแบบจะไม่ผิดหวัง
เหมือนเขาเข้าใจโลกมากขึ้นทั้งที่เขาอายุ่แค่เนี้ย
ใช แค่นี้เองอืม
ทั้งที่บางคนอะโตมาขนาดนี้ยังไม่เข้าใจเลย
นั่นน่ะสิ
ยังไม่มั่นใจว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำนะเออ
หรือไม่ควรทำ
กูเหนื่อย <laughs> กูเหนื่อยกับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไร
ฉันว่าเราทุกคนควรเปลี่ยนจากการที่ไปคอมเมนต์เรื่องแบบว่าบูลเออไปถามเรื่องสิ่งที่เขาไปบอกเขาดีกว่าว่าข้อผิดพลาดในการของเขาการทำงานคืออะไรเขาจะได้ไปปรับปรุงไม่ใช่แบบว่า
อื ม อื มอืม
มึงไม่ได้ผิวขาวเกินไปนะผิวขาวเกินไปนะ
เออ
อืม
ไม่ควรนะคะ
ไม่ควรค่ะทุกคนเขาก้าวผ่านกันไปแล้วค่ะทุกค่น
ใช ทุกคนก้าวผ่าน
ทั่วโลกเวิ้งว้างเนี่ยเขาก้าวผ่านตรงนี้ไปแล้วค่ะ
เรื่องอย่างนี้ได้ <laughs> ก็ นั่นน่ะสิ
พวกเราสามคนก็ฝากน้องสองคนนี้ด้วยน้องน้องทัศนคติดี
น้องเน็ก
ใช
มากใช่
่
อยากให้ทุกคนได้แบบว่ารู้จัก
ลองทำความรู้จักน้องเด็กๆดูนะคะคือแบบน่าจะไม่ผิดหวังอืม
น้อง ใช่ค่ะ ฝากติดตามน้องเยอะๆด้วยนะคะ น้องๆน่ารักมากค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการ
ใช่
react ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็เม้นไว้เลยค่ะเดี๋ยวพวกเราจะ
ใช่คอมเมนต์ด้านล่างเลย
ดูว่ามีเวลาทำไหม ทำคลิปไหนได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อันยอง